สวัสดีครับผมก็ต้อง ขอสวัสดีกันด้วยเลยครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับหน้าเดสก์ท็อปนะของผมนะครับผม มีหลายคนบอกว่าสอนวิธีลง mod bleach ให้หน่อยก็ จะเลยละสิ โอ้โห ลง mod ไม่เป็นเลยนี่ มาก็จะมาสอนการลง mod นะครับ เอา งั้นเรามา ลงแบบไอ้นี่เลยกว่านะ แบบทั่วไปอะที่เขา นะลงกัน นี่ตอนแรกเราต้องมีนี่นะ ตัว mod ก่อน แป๊บหนึ่งเดี๋ยว เข้าไปใน channel ผมกัน วันนี้ cast เกมวันที่วันนี้อัดวันที่ 17 มิถุนายน 2558 นะครับผม โอเค ช่องของฉัน มา ที่ลงมาโอเค มา นี่ก่อนอื่นนะครับผมเราก็ต้อง ดาวน์โหลดมาก่อนนะครับผม เนี่ยดาวน์โหลดก่อน นะครับดาวน์โหลด เวลากดดาวน์โหลดละนี่มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับนะกดเก็บไว้นะครับผม สำหรับผมดาวน์โหลดมาแล้วนะก็ นะพอดาวน์โหลดมานะครับผม เข้าไปที่ Minecraft forge นะครับ ลืมไปตอนก่อนอื่นเราต้องมีตัวเกมก่อนนะครับผม เข้าไปที่ Minecraft forge นะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ Minecraft version 1.7.10 1.7.10 มา ตรงนี้เรากดตรง installer นะครับผม ดาวน์โหลดมา
AdFocus is a revolutionary new
ใช่ไหมวะ จำไม่ได้แล้วนะ โชว์ดาวน์โหลด ง่ายหน่อย ทำไมดาวน์โหลดอ๋อต้องรอนะครับผม จำไม่ได้แล้วล่ะแม่ง skip กดเก็บไว้นะครับผม พอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับผม นะ ให้นี่ เดี๋ยวก่อน เปิดจอกว้างๆกัน นะครับพอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้ลงตัวเกมก่อนเลยครับ ตัวเกมเวอร์ชัน 1.7.10 นะ ดาวน์โหลดมาลง นะครับผม กดนะ run ทำไม นะครับ กด นะต้องเลือกเป็นแบบ original เท่านั้นนะครับผม กด install ไปนะครับ แต่ผม install ไว้แล้วก็ กดยกเลิกไป หลังจากนั้นนะครับเข้า Minecraft Forge ที่เราดาวน์โหลดมานะครับผม เวอร์ชันใหม่เนี่ย กด Forge Installer จะเดี๋ยวก่อน จะ อ๋อนะครับกด นี่ install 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 นี่อัน install นี้นะครับไม่ใช่ install server install client อะไรเนี่ยแหละ นะได้ c user com app data roaming minecraft นะครับผม โอเค กดโอเคไป รอมันดาวน์โหลดจนกว่าจะเสร็จนะครับผม โอเคดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อย นะครับผมเราไป นะ พอเราโหลดเสร็จนะครับเราเข้าไปที่คอม App Data Roaming Minecraft นะครับผม หรือถ้าใครขี้เกียจหาเนี่ยพิมพ์ตรงเนี้ย นะเปอร์เซ็นต์นี่ถ้าใครไม่มีนะครับพิมพ์ ปกติมันไม่มีแล้วนะพิมพ์เปอร์เซ็นต์ app data เปอร์เซ็นต์นะครับผม มันก็ขึ้นมา อย่างนี้นะครับ อันนี้เป็น ก็นะวิธีการลงก็ นะเอา mod bleach เดี๋ยวครับเอา mod บนพีดออกก่อนนะเอา mod bleach มาใส่นี้นะครับผม เอา ออก นะครับเอา mod bleach มาใส่นะครับผมเอา mod bleach ที่ดาวน์โหลดมานะ มาใส่ในโฟลเดอร์ mod นะครับผม ลืมไปเราต้องเข้าเล่นเกมก่อนลง mod สักหนึ่งอย่างสักหนึ่งครั้งนะครับผม เข้าเล่นเกมสร้างโลก สักหนึ่งโลกแล้วออกมานะครับเอา โฟลเดอร์ mod bleach เนี่ยมาใส่ในนี้นะครับ หรือถ้า ใครขี้เกียจโหลด Minecraft Forge หรือว่าโหลดไม่เป็นนะครับผม แนะนำนะครับผม เข้าไปที่ตัวติดตั้งนะครับ Minecraft 1.10 Setup กดต่อไปต่อไปกดลง Original ก่อนนะครับผม ลง Original เสร็จแล้วนะครับผมให้กดอัน2หรืออัน3นะครับลง Original เสร็จแล้วนะครับ นะแล้วก็เข้ามาตัวเกมใหม่นะตัวรันเกมใหม่นะ แล้วก็มารัน มาโหลดตัวนี้ทับไปอีกทีหนึ่งสองตัวเนี้ยจะโหลดเอาตัวไหนก็ได้นะครับ ทับไปเลย จากนั้นคุณก็ลง mod ได้เลยนะครับผม พูดจริงนะ ลองมาแล้ววิธีเนี้ย ก็เดี๋ยว อย่างเช่นเนี่ยผมหา mod กัน ผมเข้าไป Skydash นะครับ เข้าไปที่ Skydash อย่างเช่นผมสนใจ นี่ ให้ดีเนี่ย นี่ Jurassic Craft นะครับผม Jurassic Craft เดี๋ยวสักแป๊บหนึ่ง ย่อจอสักแป๊บหนึ่ง Jurassic Craft โอเค นะผมจะสนใจ mod Jurassic Craft ผมก็ นะเข้ามา mod Jurassic Craft แล้วก็ เป็นตัวดาวน์โหลด นะ เรามาดู mod กันก่อนนะวิธีลงนะครับผม ของ Skydash นะ โอเคดาวน์โหลดดาวน์โหลดดาวน์โหลด นะมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้ Jurassic Craft mod โอเค เรามาโหลดเสร็จนะครับผม กด run ผมแนะนำนะครับผมให้ run แบบ different นะครับผมหรือ run แบบปกตินะครับ นะ forge different นะครับผม กด install ไปรอมันโหลดเสร็จก็ โอเคใช้ได้แล้ว นะครับส่วนไอ้ที่เป็นถ้วยกาแฟอย่างนี้นะจ๊ะนะครับให้คุณ นะครับเอามันนะครับผม ไปวางในโฟลเดอร์เลยนะครับ ถ้าเป็นจาแบบนี้นะครับเอามาวางในนี้ได้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวขอบคุณนะครับที่ติดตาม Minecraft MB Series นะครับเดี๋ยวจะนะเล่นเดี๋ยวพยายามจะ cast ให้ไวที่สุดนะครับผม ก็ นะตอนนี้ก็ขอเล่น ตอนนี้ก็ ลิ้นพันแล้ว <laughs> ก็นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับผมก็ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ นะ ลืมบอกไปอย่าลืมชวนเพื่อนมากดไลค์กด Subscribe นะครับถ้าชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะ อย่าลืมชวนเพื่อนมากดไลค์กด Subscribe ลิ้นพัน พูดว่าอะไรวะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนนะครับผมอย่าลืมชวนเพื่อนมากด Subscribe เวลาถ้ามันไม่กดก็บังคับมันซะนะครับผมโอเค ก็ การ สอนวิธีการลง mod Bleach ก็ มีเพียงเท่านี้แหละเนาะลืมไปเราต้องลองเข้าตัวเกมให้ดูก่อนสินะ ลืมไปเลย จะเข้าไปเล่นดูว่ามันใช้ได้จริงนะครับผม โอเคอันนี้ผมเล่นแบบ นะ มา Let's go ต้องรอสักหน่อยนะครับผม เรามาดูกันว่าเล่นได้ไหม ระหว่างรอมันขึ้นเดี๋ยวขอตัดคลิปไปนะครับ ก็เล่นได้นะครับผมนะ นี่เห็นไหมเล่นได้นะ ไอ้จะอะไรอะไรวะฮัลโหล จะ เฮ้ย เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ย ชิบหาย เอ้า ใครถอดเกราะวะเนี่ย จะโอ้โหเฮ้ยเข้ามาได้ไง โอ้โหเดี๋ยว แหม เยอะ มีก่อน เอ็กเล ไม่มีแล้วนะครับก็นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมกดแชร์ถ้าชอบก็กดแชร์ให้เพื่อนนะครับผม อย่าลืมชวนเพื่อนมากด Subscribe กันนะครับถ้ามันไม่กดก็บังคับมันซะนะครับผมโอเคก็ ขอจบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้นะครับกับ Minecraft วิธีการลง mod Beast นะครับโอเค Goodbye นะครับ